อ่ะ
ได้ทำหน้า
ไหนดีใจมากๆเป็นไงดีใจมากๆดีใจที่สุดในโลกดีใจที่สุดในโลก
มาเชียร์ขึ้นเลย
ดีใจที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
ดีใจที่สุดในโลกเลย
โอ้ยเศร้าตัว
โอ้ยมันเมื่อยพอละพอละ
เหนื่อย หนูเหนื่อยแล้วพ่อ เดิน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 
ไม่ได้เปลี่ยนเลนไม่ได้เปลี่ยนเลน
ที่สุดในโลกของโลกเลยที่สุดในโลกของโลกเลย ดีใจที่สุดในโลกของโลกเลย
เขาเมื่อยเขาเมื่อย
ดีใจมากๆเลย
เหนื่อยแล้วว้ายลงท้ายด้วยแอกนะสันเอาบ๊ายบาย
อ่ะดีใจที่สุดในโลก
ดีใจที่สุดในโลกของเขา
ไหนที่สุดในโลก
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยทำปากจู ทำปากอะไรนะทำปากจู
ดีใจที่สุดในโลกของดีใจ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 ที่สุดในโลกดีใจดีใจที่สุดในโลกที่สุดในโลกของเขา ดีใจที่สุดในโลกเร็วเร็วดีใจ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 ในโลกของเรา เมื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วพอตั้ง